สำบายดีเนาะพี่น้องเฮา อยู่กับข้าพเจ้าช่างชายเนาะ คลิปนี้ก็ พาพี่น้องเฮามาเบิ่งรถไถนาเดินตาม ดัดแปลงเป็นนั่งขับของ ทางค่ายจำปาสักเฮาเนาะ ของช่างโตยวังเต่า กะคันนี้ก็เป็น รถที่เพิ่นเฮ็ดเป็น ต้นแบบแล้วก็เฮ็ดนำใช้ในครอบครัวเพิ่นเองเนาะคันนี้ก็ได้ และ เพิ่นเฮ็ดทีแรกก็ การยกไถเพิ่นก็เฮ็ดเป็นคันโยกเอาเนาะบ่ได้ใช้ไฮดรอลิก และก็บ่มีใบยู้ดินทางหน้าเนาะ แต่ว่ามาเดี๋ยวนี้เพิ่น ได้อัปเกรดเนาะอัปเกรดขึ้น เป็นเปลี่ยนจากรุ่นคันโยก มาใช้ไฮดรอลิกเนาะเดี๋ยวนี้ เพราะว่าเพิ่นว่าน่ะ รุ่นคันโยกมัน เวลาใช้โดนไปแล้วเมื่อยเนาะ ยกขึ้นยกลงต้องได้ใช้แรงเรา เป็นตัวยกเนาะ เมื่อย เพิ่นก็ มีความตั้งใจเนาะอัปเกรด ใส่ชุดไฮดรอลิกเข้าไปแล้วก็เฮ็ด ใบยู้ดินอีกเนาะ ก็ถือว่าช่วยได้หลายเนาะสำหรับเฮ็ดท่านใดที่เฮ็ดรถไถนาเดินตามดัดแปลงเป็นนั่งขับและเฮ็ดใบยู้ดินพร้อมก็คือยู้ได้แท้เนาะ ก็ช่วยเวียกเราได้อีหลี เพิ่นก็ อัปเกรดพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเนาะสำสำหรับช่างโตยเนาะ มื้อนี้ก็หลังจากเพิ่นตั้ง ชุดไฮดรอลิกใส่แล้วแล้วเพิ่นก็เอามายู้ดินให้เราเบิ่งเนาะ การไถนั่นก็ เพิ่นก็ว่าไถดีคือเก่าแหละแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิปไว้เนาะตอนไถเพราะว่า เพิ่นไถลองหน่อยเดียวนึงเนาะ บ่อนไถแท้ๆเพิ่นยังบ่มีถ้าเพิ่นได้ไถ ในไร่ในนาแล้วเพิ่นจั่งสิถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเราได้เบิ่งนำกันเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานของ ช่างโตยเนาะที่ได้พัฒนาขึ้นมา จั่งใดก็ขอขอบขอบใจนำพี่น้องเราเด้อที่ติดตามช่างชายมาโดยตลอด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างชายแหน่เด้อ